ไปติดตามบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติที่จังหวัดสงขลานะคะ จากคุณวรรณสาพิรมเชิญค่ะ
สุขสันต์วันเด็กค่ะที่กองบินห้าสิบหกนะคะที่นี่เขามีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างมากมายให้กับเด็กๆได้เที่ยวชมได้สาระความรู้อย่างสร้างสรรค์เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติโดยปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางกองบินห้าสิบหกกองทัพอากาศซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างมากมายค่ะเพื่อต้อนรับน้องๆเยาวชนตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายโมงค่ะโดยมีนาวาอากาศเอกอัศวินจิตมณีการผู้บังคับการกองบินห้าสิบหกเป็นประธานพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ที่ลานจอดอากาศยานฝูงบินห้าหกหนึ่งกองบินห้าสิบหกเพื่อให้น้องๆเยาวชนประชาชนทั่วภาคใต้สามารถชื่นชมศักยภาพของกองทัพอากาศได้อย่างใกล้ชิดซึ่งนอกจากจะเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพอากาศให้พี่น้องประชาชนและเยาวชนของชาติได้ชื่นชมและภาคภูมิใจแล้วยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้รักในเรื่องของการบินส่วนบรรยากาศภายในงานนะคะชมการแสดงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนเครื่องบิน เอฟ สิบหก เครื่องบินแบบ สี่ร้อยสามสิบ การแสดงป้องกันฐานบินการแสดงการยิงปืนฉับพลันการใช้ดาบปลายปืนการแสดงชุดสุนัขทหารพร้อมทั้งยังมีการแสดงของเด็กๆและเยาวชนทั้งบนเวทีการแสดงและพื้นที่กลางแจ้งตลอดจนการตั้งแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ภาคพื้นของกองทัพอากาศและร่วมกิจกรรมบนเวทีชิงของรางวัลจากหน่วยงานภายในพื้นที่เข้าร่วมจัดบูธและแจกของขวัญอย่างมากมายให้กับเด็กๆที่มาเที่ยวชมงานจำนวนมากค่ะสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับน้องๆเยาวชนที่มาร่วมงานค่ะ